จุงกะแดนแซ่บยุมะเรามากินอาหารว่างกันนะพี่น้อง นี่อาหารว่างของเรา อ่อมกบเราก็ได้ข้าวเหนียวมาหนึ่งถ้วย นะ นี่กับแกล้มของเรา เลย จุ่มปาก ไว้ อืม อร่อย เพราะว่าแม่ครัวใส่อูมามิเยอะ ว้าวอืม อืม สุด อืม ตอนกบเป็นๆ อืม ว้าว อืม อาหารว่างจะเป็นอาหารหลักด้วยนะ ว้าว ว้าวถั่วนี่กำลังตำต้มนะ เจ้าเลย อืม ว้าว ก็มันสวย ว้าว จำตัวจำตัว จะด้วย แม่ครัวเขาจะทำอาหารแบบรสจัดสักหน่อย เข้าข้ามเค็มแล้ว รส ถูกไหมอาหารว่างเราก็สำเร็จไป นี่อาหารหลักของเรา อืม เราจะกินอีกตอนบ่าย บ่ายสามบ่ายสี่ หลังเลิกงาน บ่าย อาหารหลักเราคือข้าวเจ้า